ชายก็คือหยาง ผู้หญิงก็คือหยิน มันต้องเกิดความสมดุลระหว่างชายหญิง ผมอ่านฉบับภาษาไทยซึ่งแปลว่ากามารมณ์ในหอหยก ซึ่งคนแปลนี่แปลได้เพราะมาก
นี่นะฮะ อ๋อเหรอครับ
ของหญิงเนี่ย ช้าของชายจะ
เร็ว
เร็วเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องให้มัน พร้อมกัน
พร้อมกัน เมื่อตอนต้นรายการในมุมมองแห่งรักเราพูดถึงกามสูตรนะคะ
ครับ ผมบอกที่บ้านผมบอกที่บ้านให้อัดเทปไปแล้วฮะสำหรับสัปดาห์นี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าเสือพบสิงห์
แล้วก็ ค่ะ แต่ว่าท่านอาจารย์พันศักดิ์ถ้าท่านไหนติดตามก็จะรู้ว่าท่านมักพูดถึงเมืองจีนอยู่เรื่อยๆชอบเล่าเรื่องจีนอยู่เรื่อยๆแล้วก็ได้ทราบมาว่าท่านไปศึกษาตำรารักของจีน
นี่ไง อ่า อ๋อโอ้โหอย่างนั้นเลยนะฮะ
ตอนนี้ก็เลยจะต้องมาคุยกันว่าเอ๊ะ
ครับ
ตำรารักทั้งหลายเนี่ยจริงๆพูดเรื่องความรักกันว่ายังไงเรื่องความสัมพันธ์ในความรักในชีวิตรักกันเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับมุมแดงจากเบรกที่แล้วนะฮะอาจารย์โคทมคราวนี้พบกับมุมน้ำเงินครับอาจารย์พันศักดิ์สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์โคทมเลยรับภาระเป็นฝ่ายอินเดียไปเลย
ครับครับวันนี้อยู่มุมมุมแดงเยอะตะกี้ก็มุมแดงครับผม
มุมแดงมุมแดงมุมอินเดีย
ค่ะ
นี่มุมจีนเดี๋ยวถามอาจารย์อาจารย์พันศักดิ์ก่อนเลยนะครับเมื่อกี้ได้ฟังอาจารย์โคทม
มุมจีน
ใช่ครับ
ให้สัมภาษณ์ในช่วงที่ผ่านมาแล้วนี่กับจีนนี่แตกต่างกับทางกรรมสูตรอะไรเนี่ยอินเดีย
คืออย่างนี้ครับ เวลาเราพูดถึงตำราคลาสสิกเกี่ยวกับทางเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราก็ยกมันมีสามยุค นะครับ ยุคอาจารย์โคทมเนี่ยเขาเรียกว่ายุคกลาง
อ๋อเหรอฮะ
นะครับ ถ้ายุคปัจจุบันต้องไปซื้อถึง The Joy of Sex เนี่ยก็เรียกว่ายุคปัจจุบันนะครับนี่เรียกตำรากามสูตรยุคปัจจุบัน
อ๋อใช่ใช่อันนี้เคยเห็นเคยเห็น ที่มีวาดเป็นรูปแรงเงาลายดินสออ่า
ฮะ ถ้าตำรากามสูตรเขาเรียกว่ายุคมหาหินหรือโบราณเลยเนี่ยเขาเรียกยุคจีน
อ๋อ
ยุคหวงตี้หวงตี้จะเรียกอะไรกันครับจักรพรรดิเหลืองเนี่ย นะครับจักรพรรดิเหลืองเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในยุคประมาณสัก
อ๋อ
ห้าพัน ปี
โอ้
ห้าพัน ปีจริงๆนะ
อ๋อ
นะครับ
แล้วแล้วมันมีเป็นบันทึกไว้เหรอคะอาจารย์เหมือนเหมือนเป็นตำราเหมือนกัน
ใช่ครับ คือ คือท่านจักรพรรดิองค์นี้เนี่ยเธอถามว่าทำไมผมสนใจเพราะว่าท่านจะเขียนเกี่ยวกับตำราแพทย์เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยคนเจ็บป่วยกันเยอะนะครับท่านก็จะมีที่ปรึกษาอะไรต่างๆท่านก็เขียนเรื่องแพทย์และเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์รักระหว่างชายหญิงเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่แพทย์ไปยุ่งด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราบอกว่าสุขภาพมันก็ต้องมีสุขเพศถูกไหมที่ผมพูดอยู่
ค่ะ
นี
เรื่อยๆ
่
นะครับทีนี้เวลาเขาพูดเนี่ยก็คือชายก็คือหยางผู้หญิงก็คือหยินมันต้องเกิดความสมดุลระหว่างชายหญิง
อ๋อ
และส่วนหนึ่งที่มันเกิดความสมดุลกันอย่างที่ท่านอาจารย์โคทมพูดเนี่ยก็คือกามะก็คือการให้ความสุขหรือ
ครับ
pleasure ซึ่งกันและกันที่ชายหญิงที่มีสิทธิ์นี่ก็เหมือนกันก็ตำรานี่คือสุขเพศของจีนนั่นแหละ
อื
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นท่านก็จะพูดถึงว่าชายมีลักษณะเป็นอย่างไรหญิงมีลักษณะเป็นอย่างไรถ้าจะเกิดกระบวนการอันนั้นแล้วเนี่ยชายต้องเข้าใจหญิงหญิงต้องเข้าใจชาย
ม ครับ
ใช่ไหมฮะเพื่อที่จะทำให้มันเกิดความสมดุลและมีความสุขร่วมกันและเมื่อเกิดความสุขร่วมกันแล้วครอบครัวมันก็จะปรองดองสามัคคีกันผมยังไม่ได้อ่านภาษาจีนผมอ่านฉบับภาษาไทยซึ่งแปลว่ากามารมณ์ในหอหยกซึ่งคนแปลนี่แปลได้เพราะมาก
นี่นะฮะ อ๋อเหรอครับนี่อาจารย์เขาฝาก
ครับ
สงสัยต้องไปหาอ่านเหมือนกันนะเนี่ย
มาให้ผมดูด้วย
จะได้ตามทัน
อ๋อ
สมัย ห้าพัน ปีก่อน
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับครับดีฮะ
เลยค่ะ
คราวนี้
ดี
ความสำคัญเขาพูดถึงความสำคัญในท่วงท่าแห่งความรักหรือเปล่าครับคุณหมอ
คือคืองี้ครับว่าชายหญิงเนี่ยต้องไม่เหมือนกันนะครับชายก็จะเป็นลักษณะอย่างหนึ่งหญิงก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่งหญิงก็จะอ่อนช้อยนุ่มนวลอะไรต่างๆนะครับชายก็จะมุทะลุดุดันบอกว่าทำยังไงเนี่ยเมื่อเกิดความร่วมรักสมัครสมานแล้วเนี่ยชายก็จะถ่ายทอดพลังหยางให้ผู้หญิงผู้หญิงก็จะถ่ายทอดพลังหยินให้ผู้ชาย
ค่ะ
คือพูดง่ายๆผู้ชายหลังจากมีความสุขสมแล้วจะเกิดความนุ่มนวลรักผู้หญิงมากขึ้นส่วนผู้หญิงใช่ไหมครับถ้าเกิดผู้ชายให้ความรักเธอเธอก็อยากจะมีความสัมพันธ์นั้นเหมือนกับปัจจุบันที่เราเขียนนั่นแหละ
อืม
อืม
นะเวลาเราคิดเรื่องพวกนี้เนี่ยคือเราอย่าดูถูกภูมิปัญญาคนโบราณคนโบราณเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดเป็นแบบเขาเรียก scientific หรือวิทยาศาสตร์แบบเราแต่ท่านใช้วิธีการสังเกต
ค่ะ
อ่า
ว่าอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นงั้นแล้วก็เขียนมาเขียนแบบพรรณนา
อ่า
แล้วคนยุคหลังก็แบบ analyze หรือวิเคราะห์ก็แค่นั้นนะครับ
อ่า
ค่ะ ในฐานะที่อาจารย์ก็ก็ก็ทำเรื่องเพศศึกษาในสมัยนั้นเขาจะเรียนจริงๆก็เป็นเรื่องเพศศึกษาอย่างหนึ่งเขาเรียนรู้กันยังไงคะหมายถึงว่าถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆหรือว่าเปิดเป็นตำราหรือมีห้องเรียนสอนคือเขามีกล่าวถึงไหมคะว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นบอกต่อครับบอกต่อนะครับเป็นเป็นใช่ครับ
บอกต่อกันเล่าเล่าต่อกัน อืม
ต้องต้องช่างสังเกตด้วยนะฮะผม
อืม
ค่ะ
ว่าคนโบราณเนี่ยโอ้ต้องนับถือเรื่องความสังเกตความละเอียดละออที่ว่าอ๋อ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะบันทึกเอาไว้แล้วก็ถกเถียงอภิปรายกันได้
อืม
ครับอาจารย์โคทมได้ฟังอาจารย์
ครับ
พันศักดิ์พูดมาเนี่ยคล้ายคลึงกับในสิ่งที่กามสูตรเขาเขียนไหมครับ
เออ ในในกามสูตรมีอยู่ตอนหนึ่งก็พูดถึงเรื่องเออ คือว่า เรื่องอะไรนะ น้ำหรืออะไรเนี่ยที่พูดถึงเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับครับ
แต่เขาก็ทำสร้างทฤษฎีแปลกนะ เขาบอกว่ามันมีของทั้งสองฝ่าย นะครับ
ที่ต้องเสียให้กันและกันที่ต้องให้
ที่จะต้องที่ที่จะต้องมีเอ่อ ทางหญิงก็อาจจะเป็นน้ำหล่อลื่นหรืออะไรที่เขา
อ่
ครับ
หมายถึง
าค่ะ
ครับครับ
เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าของหญิงเนี่ย ช้าของชายจะ
เร็ว
เร็วเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องให้บัตรพร้อมกัน
พร้อมกัน
นะครับจะต้อง
โอ้โห
อ๋อ
รอรอรอให้ฝ่ายหญิงพร้อมที่ผมว่าต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ให้มากนะครับไม่
อ๋อ
ค่ะ
อย่างนั้นเนี่ย
อ๋อ
ฝ่ายชายก็บอกเออฉันมาให้เธอแล้วก็เรียบร้อยได้
เออจริงจริง
นะครับไม่ใช่ของผู้หญิงก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่า
เออ เออ
จังหวะเวลาอะไรต่างๆแล้วเขาก็ยังบอกนะครับมีอยู่ตอนเดียวผมก็เห็นว่าน่าสนใจก็ให้สังเกตว่าเวลาผู้หญิงไม่พอใจแสดงออกอย่างไร
ครับ เออ
นะครับอาจจะกุดหงิดทุบตีมือไม้อะไรต่างๆเขาบอกให้สังเกตให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไป
เออ
อะไรนะฮะรีบรีบร้อนๆและอีกอย่างหนึ่งที่ ในเล่มนี้เนี่ยนะฮะเขาอาจจะไม่ได้จำแนกเหมือนชอลิ้วเฮียงนะครับว่าเป็นลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่า
เออ
ก็ดูเหมือนว่าค่อนข้างจะเข้าข้างฝ่ายชายอยู่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อเหรอครับ
ก็คือบอกว่า
ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย นอกจากภรรยาแล้วเนี่ยอาจจะมีคล้ายๆกับบ่าวไพร่ในเรือนเนี่ยนะครับสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ หรือกับ
อืม
ใช้คำว่าคล้ายๆคำว่าคณิกาเนี่ย
อ่า
แต่ความหมายเนี่ย เหมือนกับเกอิชามากกว่าก็หมายถึงคนที่เป็นหญิงที่ สามารถที่จะให้ความสุขในเชิงสังคมนะฮะมาพูดคุยเรื่องกลอนเรื่อง
อ๋อ
กวีเรื่องเพลงเรื่องศาสตร์คือสมัยโน้นเนี่ยผมเข้าใจว่ามีข้ออ่อนอยู่คือการศึกษาผู้หญิงบางคนเนี่ยเนื่องจากต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ เปิดออกไปสู่สังคมมากนักก็เลยมีหญิงจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นหญิงสังคมนะผู้ชายอยากจะ หามานะครับเพราะว่า
อืม
มันสนุกสนานนะครับพูดคุยมีความรู้แลกเปลี่ยนอะไรต่างๆแต่
ค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับหญิงสาธารณะนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าผู้ชายหลายคนสามารถที่จะแลกเปลี่ยนสนทนาแชร์
คือคืออาจจะกึ่ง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 
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อ เอ่อมีเพศสัมพันธ์เสมอไป
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็เชิญมาเพื่อที่จะประดับ ทั้งในเรื่องของความสนุกความเพลิดเพลินนะครับ
อ๋อ ที่เขาเรียกหญิงงามเมืองอะไรนี่ป่ะ
ก็ หญิงงามเมืองก็อาจจะคล้ายนะฮะแต่ว่า <laughs> อันนั้นก็อาจจะมีความหมายไปในเชิง
อ๋อ
ขายประเวณีแต่อันนี้ไม่จำเป็นซะทีเดียวนะครับได้ทั้งสองอย่างทั้งของ
อ๋อขายบริครับ อ๋อเข้าใจคณิกาคณิกาอ่า
ทั้งความเพลิดเพลินนะครับ
ครับ
แล้วมันเป็นเรื่องของการสร้างความสมดุลอีกเหมือนกันคือถ้าไม่มีผู้หญิงกลุ่มนี้เนี่ย
ค่ะ
สังคม อันนี้สังคมเปิดนะฮะไม่ใช่ไป อยู่ในที่ลับเนี่ยนะฮะมันก็จะมีแต่ผู้ชายทะเลาะกัน
อ๋อ
นะก็
อืม
จริงจริงเออ
เอาผู้หญิงกลุ่มนี้มานะครับทำให้รูปดวนทำให้มุมมองเนี่ยกว้างออกไป
เข้ามา
อ่า
นะครับแล้วก็ผู้หญิงเหล่านี้ก็จะเก่งนะเก่งดนตรีเก่ง
อืม
เอ่อเรื่องการศึกษาอะไรต่างๆรอบรู้มากก็เป็นที่ปรารถนาเพราะผู้หญิงนี่อย่าไปมองว่าเป็นวัตถุทางเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นหญิงที่เราแต่งงานด้วยหรือที่เราไม่แต่งงานด้วยเนี่ยความจริงเป็นคนที่มีอารมณ์ความรู้สึกเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่สามารถให้ความสุนทรีแก่ชีวิตได้ทั้งนั้นครับ
ครับ อืม นี่เติมเต็มให้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ คือฟังดูแล้วไอ้ตำราทั้งสองอันนี้เหมือนกับพยายามทำให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเข้าใจธรรมชาติของฝ่ายตรงข้ามและธรรมชาติของตัวเองแล้วก็สามารถมีชีวิตของความสัมพันธ์ที่มีความสุขมากขึ้นดูแล้วมันก็เป็นอะไรที่น่าจะเหมือนกับเผยแพร่หรือเรียนรู้กันเยอะๆแต่เราก็จะพบว่าเรื่องนี้มันดูเป็นเรื่องลี้ลับซับซ้อนมาตั้งแต่อดีตกาลมาจนถึงปัจจุบันไม่ทราบในความเห็นอาจารย์ทั้งสองท่านคิดว่าไงคะคือเรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเรียนรู้อย่างนี้ผู้หญิงก็เข้าใจผู้ชายก็เข้าใจเขาพยายามจะอธิบายเพื่อให้ผู้หญิงเรียนรู้จะเข้าใจผู้ชายผู้ชายก็เข้าใจผู้หญิงมากขึ้นมีความรักมากขึ้นแต่ทำไมมันเป็นความลับจังเลยคะ
ครับ ใช่
ไอ้ตำราพวกอย่างนี้ค่ะมันน่าจะได้เรียนรู้กันเยอะๆโดยเฉพาะคู่ที่แต่งงานแล้วเนี่ยค่ะ
มัน มันมีข้อห้ามทางสังคมไงฮะเพราะว่า
อืม
เอ่อ หนึ่งเราอยากจะให้หญิงกับชายอยู่กันเป็นคู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่นี้ถ้าเรียนรู้มากๆนี่ก็กลัวใจแตก
อืม
นะฮะอันนี้อัน
อ
ประเด็น
ที่หนึ่งเนี่ยนะ
ื
อันแรกเลยนะคะ
ครับกลัวใจแตกนะครับ
ม
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยผมเข้าใจว่า มันเป็นยุคเป็นสมัยนะฮะ
ค่ะ
บางยุคบางสมัยเนี่ย จะเรียกว่า Puritan ก็คือว่าถือว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ย เเป็นเรื่องบาป
อ๋อ
เป็นเรื่องไม่สมควร
อืม
โอ
นะครั้บเขาก็ต้องถือพูดง่ายๆก็คือเพศสัมพันธ์มีไว้เพื่อ ให้เกิดลูกอย่างเดียวและคือความ
มีบุตรเท่านั้น
อืม
เข้าใจในระยะเวลาบางส่วนบางพวกบางกลุ่มของสังคมนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ผมว่าหนังสือพวกนี้เนี่ยมีมาแต่เดิมเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าเขียนโดยสังคมหรือบุคคลในสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่
อืม อืม
แม้ว่าจะพยายามเข้าใจฝ่ายหญิงมากเท่าใดก็ตาม
ค่ะ
เออ
เพราะว่าในระยะต่อๆไปเนี่ยน่าจะมีผู้หญิงนะครับมากขึ้นที่จะเขียนหนังสือเหล่านี้เพื่อให้เข้าใจชายด้วยนะครับแต่
อืม ค่ะ
มองจากมุมมองของหญิงเป็นหลัก
ของผู้หญิงบ้าง
เราจะมาประยุกต์แล้วก็นำสิ่งที่เราเนี่ยที่เขาบอกเล่ากันมาเป็นพันๆปีเนี่ยไปบอกให้กับวัยรุ่นให้เขารู้ถึงวิธีการมีชีวิต
ที่ ที่ถูกต้องเหมาะสมหรือเรื่องสติที่ท่านอาจารย์โคทมพูดเนี่ยค่ะมันจะไปยังไงกับวัยรุ่นดีคะ
เออยังไงดี เออมัน มันมีบอกไว้ใน ไว้ในนี่ไหมฮะชอลิ้วเฮียงหรือ
ความจริงความจริงตำราของอาจารย์โคทมที่พูดเนี่ยของวาสยายานันเนี่ยเขาพูดถึงสังคมวิทยานะครับเรื่องการมีความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงแค่บทเดียวจริง
วิสยายานา
อืม
ๆนะครับส่วนในเรื่องตำราของจีนเนี่ยเขาพูดถึงแง่ของการแพทย์หรือสุขภาพ
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องอื่นอยู่ตำราอื่นแต่ไม่ได้หมายความว่าจีนจะไม่เขียนเรื่องนี้เพียงแต่ว่าของวาสยายานาเนี่ยที่เป็นคลาสสิกเพราะมันเขียนครอบคลุม
อ่า ค่ะ
ครับครับในความเห็นของอาจารย์ทั้งสองเนี่ยคิดว่าทาง
อืม ทางเลือกของวัยรุ่นกับการเรียนรู้เรื่องเพศกับความอยากรู้ของเขาเนี่ยค่ะเขาจะเข้ามาสู่การเรียนรู้เรื่องเพศที่เหมาะสมขึ้นต้องรวมต้องอาจจะต้องบอกว่ารวมวัยรุ่นผู้หญิงด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นผู้หญิงก็จะมีช่องทางการเรียนรู้ที่ที่ต่างออกไปจากเมื่อก่อนเนี่ยค่ะอาจารย์
เออ
ครับผมว่า เอ่อ ต้องต้องศึกษานะครับไม่มากก็น้อย
ค่ะ
แต่ว่าบางครั้งเนี่ย สำคัญจะต้อง สามารถมองออกว่า อีกฝ่ายเดียวมีลักษณะอย่างไร นะครับหมายถึงสมมติเราเป็นผู้หญิงเนี่ย
อืม ค่ะ
อ่ะ
เราจะต้องมอง ฝ่ายชายให้เข้าใจ
รู้เขาอ๋อ
นะครับรู้เขานะครับเอ่อถ้าหากว่า ไม่สามารถปรับ ให้ตรงกันได้เนี่ย ถ้าจำเป็นไม่ต้องอายมากนะครับผมว่าน่าจะปรึกษา ผู้ใหญ่หรือปรึกษาแพทย์นะเพราะอันนี้เป็นปัญหาสำคัญ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ส่วนหนึ่งเรียนรู้กับ เพื่อนที่อยู่ในวัยเดียวกันนะครับเรียนรู้จากการสังเกต เพศตรงกันข้ามและถ้ามีปัญหาพยายามแก้แล้วไม่สำเร็จก็ต้องปรึกษาคนที่มีความรู้มากกว่าเรานะครับถือเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องแก้ไขเมื่อปัญหาเกิดขึ้นครับ
อืม
ค่ะ
อืมครับ
เหมือนอย่างที่ตอนที่เราออกไปหาน้องๆอ่ะตามโรงเรียนทั้งหลาย
อ่า
ค่ะ
เนี่ยคือเราเราสอนให้น้องๆเรียนรู้ผู้ชายเข้าใจผู้หญิงนั่นคือเพศศึกษาสำหรับวัยรุ่นนะครับซึ่งผู้ใหญ่ควรจะต้องให้เขาให้เขาเข้าใจ
สัญจรสัญจร อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับว่าไอ้ส่วนหนึ่งที่เขาอยากจะมีความสุขอะไรกันนั้นมันแค่เสี้ยวหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเองสิ่งที่มีมากกว่านั้นคือสังคม
อืม
อืม
การอยู่ร่วมกันการเกิด
อืม
อืม
ความรักความอบอุ่นในครอบครัว
อืม
ครับอ่าและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของกามสูตรและก็ ของจีนนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
มันไม่ไม่มีชื่อนะครับ
ไม่มันไม่มีอ่าก็ KAMASUTRA ทั้งของนะวัสยายานาและก็ของฮวังตี้นะ
ของหวังจี้ครับ
ค่ะ
ครับโบราณโบราณโบราณนับเป็นพันๆปีนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์พันศักดิ์และก็อาจารย์โคโทเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับสัปดาห์นี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะฮะ